อู้ อะไรจ๊ะ
เห็ด
เห็ดอะไร
ละโงกละโงก
เห็ดระโงกมาเทียบกับหน้าฉันสิ
ว้าว
อืมเดี๋ยวไหมเอาข้างหลังมาอีกคน
โอ้
โอ้ใหญ่กว่าหน้าฉันอีกดอกเป็นไงดูดิ
ใหญ่มากเขาสิเฮ็ดหยังกินจังสิ นะมาดูหน้าหนูบ้าง
ดูดูโอ้โหยำจ้วจ้วเสียหูมาอย่างนี้ก็ได้
คอนเทนต์ต่อไปรอชมเลย
ดูดิดูดิ
เป็นร่มได้
ขอดูไข่ไข่หน่อยดิไข่ไข่กลางห่มจ้ากลางห่ม ปอปอแอแปะโอ้โห
อุ้ย เหมาะกับหนูมากเพราะว่าหนูเป็นคนตัวเล็ก
เดี๋ยวดูทางนี้ตอนมาทางนี้นี่นี่โอ้ เห็ดละโงกจ้าเห็ดละโงกพี่กัดมาบอก
เห็นแล้ว
เห็ดละโงกเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อืมแป๊บนึงนะ นี่ค่ะ นี่ป่าได้มากป่ากับไปพอตอนที่เพิ่นเบ่งบานแล้วเนาะ คุณป่าไปเก็บมาด้วยค่ะโอ้โอ้โอ้มีไข่น้ำ โอ้โอ้แต่เพิ่นแตกเพิ่นหักก็ไปยังก็ไปยังกินได้กินได้อืม
อุ้ย ใหญ่ขนาดจ้ะ
เห็ดละโงกจ้าเห็ดละโงกไงจ้า เดือดตบๆจ้า แกงเห็ดระโงกดอกใหญ่ๆจ้าดอกใหญ่ๆนี่บีออกมาแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้า แกงใส่หน่อไม้ส้มนะจ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่จ้า ยอดติ้วจ้า ยอดติ้วและใบอีตูจ้าใส่ลงไปเลยที่เขาไปเก็บพัฒนาด้วยค่ะ หอมๆจ้าเรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดระโงกใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ยอดติ้วใบอีตูจ้า แซ่บๆนัวๆหอมๆเลยจ้า ฤดูการระโงกมาถึงแล้วจ้ามาถึงสากมูลเลยเด้อจ้า มาช้าแต่มานะได้กินอยู่เด้อระโงกจ้าระโงกจ้าโอ้ยหอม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 ได้กลิ่นไอลูกทุ่งจ้ามาจ้า สดหอมหอมน้ำกันคุณนะเบิ้งขาเนี่ยอุ้ยขาใหญ่ๆไปพอตอนเพิ่นบานแล้วนะคะเนาะ กระสีมุนๆนะจักหน่อย <laughs> แต่กระแสบอยู่เบิ้งขาเบิ้งขา ว้ายเห็ดระโงกจ้าเห็ดระโงก ไปซิ่งกันจ้า ไปค่ะคุณกำนัน คุณกำนันพาสิ่งใส่
ไปไปทงไปทง
ไปทงไปทงไปท่า <coughs> ไปท่งเวลาโพเพจ้ะ ลุงกำนันชวนเข้าป่าเวลาโพเพ <laughs> ไปท่งเวลาโพเพ ไปยังน้อเฮาไปยังน้อเฮาอึบอึบโอ้ย <laughs> ลุมกันไล่หลาย ทางไปดวงจันทร์ <laughs> ว่าเป็นทางไปหน้าทางไปดวงจันทร์จ้าโอ้ยหัวหยุงหัวยอง เราทงเราท่ายาแมลงจ้า มาเก็บบางอย่างไปทำอาหาร ได้ โอ้ โอ้ล่ะล่ะ โอ้งามงาม สวัสดีตอนเย็นจ้า ทงท่ายามแมลงจ้า ทงท่ายามแมลงสวยไปอีกแบบค่ะ สวยแบบเงาเงาเนาะ เสียงริดริงเรไร ร้องระงม โบ โบ ถัง ถัง หูจักซื้อเจ้าของน้ำปะปะ ถังครับ ถังก็เดี๋ยวอยู่ในมุงดีแท้ เออเหลือแต่เบาเนาะถังเนาะ ถังรู้หมดเลยทำไมถังน่ารักจังเลยครับโอ้ยยางน้ำปลาบางโอ้ถัง <laughs> ยังไม่ได้บางบางโอ้ยถังทำไมน่ารักจังเลย ถังน่ารักนะให้เขาไปเก็บใบติ้วกันเด้อถังเด้อเดี๋ยวเขามาเล่นน้ำเด้อ เก็บติ้วก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้ยไม่ยอมป้า ไปใส่คุยเบิดมือบ่ได้แล้วเนาะ ถังเขาไปเก็บใบติ้วก่อนเด้อเด้อเดี๋ยวเขามาเด้อ โอ้โอ้บ่ยอมบ่ยอม <laughs> อุ้ยนี่นี่ยานี่ถ่ายคลิปไปเมื่อห้าวันที่แล้วนะป้า ขึ้นเพียง ขึ้นเพียงแอวแล้วโอ้อาลุงลุงเก็บใบติ้วตรงนู้นจ้า เอาอีตู่ด้วย โอ้เงินถังกับห้อง เอาอีตู่ด้วย อีตู่ป่ากับงาม เอาตรงดอกมันเอาตรงดอกมัน อีตู่สวยมากจ้ะเอาตรงดอกไปใส่ฉันมักดอกหอมๆ
ตัว
เป็นดอกมันจะแก่นะต้องเอาดอกมันออก อีตู่อีเตียง อีตู่จ้า อีตู่รู้จักอีตู่ไหม อีตู่หรือว่าใบแมงลักค่ะ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้เนี่ยกินได้ทั้งแบบสดแล้วก็ไปใส่ในแกงจ้า
อืม
อีตู่หรือว่าใบแมงลักจ้า
สดสดก็กินกับ
ใบแมงลัก กินสดกินกับตำบักถั่วลุงบอก
น้ำมะเขือ
ได้อะไรมั่งอีตู่และ อีตู่และติ้วจ้าอีตู่และติ้วไปแกงเห็ดละโงกกันจ้ามือนี่ <laughs> เห็ดละโงกบานเพอเวอร์เลย ดอกบักใหญ่ บอสสุทินได้มา ไม่ได้ไปร่วมผจญภัยน้ำบอส กลับบ้านจ้า เดือดตบๆจ้า แกงเห็ดระโงกดอกใหญ่ๆจ้าดอกใหญ่ๆนี่บีออกมาแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้า แกงใส่หน่อไม้ส้มนะจ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่จ้า ยอดติ้วจ้า ยอดติ้วและใบอีตูจ้าใส่ลงไปเลยที่เขาไปเก็บพัฒนาด้วยค่ะ หอมๆจ้าเรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดระโงกใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็ยอดติ้วใบอีตูจ้า แซ่บๆนัวๆหอมๆเลยจ้า ฤดูการระโงกมาถึงแล้วจ้ามาถึงสากมูลเลยเด้อจ้า มาช้าแต่มานะได้กินอยู่เด้อระโงกจ้าระโงกจ้าโอ้ยหอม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 ได้กลิ่นไอลูกทุ่งจ้ามาจ้า สดหอมหอมน้ำกันคุณนะเบิ้งขาเนี่ยอุ้ยขาใหญ่ๆไปพอตอนต้นบานแล้วนะคะเนาะ กระสีมุนๆนะจักหน่อย <laughs> แต่กระแสบอยู่เบิ้งขาเบิ้งขา ว้ายเห็ดระโงกจ้าเห็ดระโงก